จะมาแต่ใจผมออกจากกูแห้ง
สวัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL มาแล้วลูกพี่ข่อยมาพร้อมลูกพร้อมเต้า
ไปทางไหน หัวเพชรเจ้า ภาษาอย่างในงานนี้เมืองฟ้าแดด
เอ้ย มากกับมากวนกูรถ
แต่ถามได้เด้อ
ไอ้หยังจังบ่ดีแท้
โอ้ยเขาเสียงเหียนกันแต่เป็นเขาหายเนาะสัวแหลว่าสัน
ถ้าเบิ่งเด้ อคนต้องซา
คือบ่มาเข้าฉากตัวเองมั่งหัน
เอาชิงได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อยู่วัน
เจ้า
เท่าเสียงเหียนนี่ยังมาแหลด
ไอ้เสียงเหียนเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวผมฟังเสียงเหียนกันเลยมาออกจากไปไหนมาไอ้ไปใส่มา เนี่ย
เออฮะ
เสียงเหียนแล้วมาเมื่อกี้ก่อนจังไห้
มีเสนามา
บังไฟมันเห็นมือหลาย
สม
เดี๋ยวมันแต่จอบแต่สิขากูแม่ไอ้หยังจังบ่ดีแท้
พวกเจ้าไหน
ไอ้
เตรียม
เสียงเขา
ขาเขานี่นั่นเลยดอก
สิ่ง ของทุกอย่างพร้อมหรือยัง
เสียงเขา
เขาแห่บังไฟเขาแห่บังไฟไอ้
อ่ะนั่ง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 
ต้องไปชาพวกว่ะ
เจ้าใจเย็นกันทีอยากไปถามอยากเราจะจบเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวตาส่งผมกับหูแล้ว
ออกไปจาก ออกไปเจียงกันจาก
บ่
มานั่งใช้กันอยู่นี่มันจะบน
ตี
เออมองนี่เขาอ่ะ
ก่อน
ตี
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวไอ้จะออกจากนี้เพราะว่าเจ้าบ่
เจ้าหนาว่าตาม
อันนี้เขาโอ้ย
จะสิทำงาน เป็นเรื่องเสนอหาทุกอย่างให้พร้อมเด้อ
นั่นลองมึงทีละ
ระวัง
ขนาดเขาอยู่ในรูปแล้วเขายังรอ
ออมแอมให้ทางกูแล้วนอนทางกูแล้ว
อืม
จัดสุญญาเตรียมพร้อมสิติห่วงบอกไว้บุญ
ออมแอมนอนทางกูแล้ว
ประเพณี
ถ่ายรูป
ส่งเสริม
แม่เองแล้วก็แหละ
ไว้
เออไปเฮ็ดนี่หยังมา
อีสาน ไว้
มึงบ่เข้าใจแต่กูบอกไปแล้วกูว่าไอ้ยังมาเสี่ยงเงี้ยน่ะมันเป็นเสี่ยงบังไฟ
ฟัง ที่ นี้ ประเพณี
ดี
ดำมือมือสู้ใส่
แต่ โบราณ
โอ้กำลังหลอกขาบวันเถาะโอ้
อันนี้เล่นเป็นพ่อแหลมบ่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คือพอว่าเราจะไปน้ำจอเหรอ
ของขายของไฟทั้งสิ้น
ได้ถามหาเราเดี๋ยวเรามาแล้ว
เออขายบังไฟ
ไม่มา
ฮะเอาพอพญาแหม่ เออ แท่นพออาทิตย์มื้อนี้เราบ่มาเด้เจ้าไปอยู่ครูแม่ข่อยเจ้าเป็น
ออกก้อนก็บอกเอง
ปู่ศรีสุโธ เออ ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
พี่น้องเอ๋ย
เตรียมมาไปอันก่อนล่ำอ่ะ
นี่สมมุติว่าฮอด
เออเออ
15คำเดือนหกตามที่ทั้งพญาของนักหมายเอาไว้
ศูนย์
เอาขึ้นมาเห็นเหรอ
ที่บังไฟหลายบ้านหลายเมืองเขามาหวม
บ่เห็นบ่หันมา
ไม่ถามเขาแล้วไอ้
ก้าวมาขอคึกคืน
สามเขาอีหยังมันเบิดยามแล้วบุญ้
มือนี้กันแล ว
อันนี้แล้วตัว
ตามเขาหน้าปัง
ฉากนี้น้ำผ้าพี่น้องมาเที่ยวบุญบังไฟเมืองพญาขอมได้เลยครับ
แม่ฝากมาเนี่ย ถามว่า
ไปแม่ เออไปจุดบังไฟ ไปแม่
ไปแน่เร็วก่อน พ่อแม่แซม
เออเอาฟอนไปตะพี่
โอ้โห โอ้โห
มึงเป็นหยัง เดี๋ยวแห่บังไฟ
มันมีคนล่ำเดี๋ยวเรา
ดิไป
โอ้โห โอ้โห
เศร้าเนี่ย
บ่ทันได้ออกง่ายดอกมันบ่มีคนออก
อุ้ย เอานี่เดี๋ยวฉากหกแหม่
ลาพญาขอของมันเสียบ
ละบุญบังไฟมาถึงแล้วเสียงแซวแซวไทบ้านเขา
มีแต่แนวเปลี่ยนว่าไอ้ก็ได้ที่หัวฉากเจ้าของเด็กปื้อแต่แนวเปลี่ยน
เออเป็นนั่นเป็นนี่
ว่าก็ไปตีไก่
ขบวนแห่พร้อมหยอกล้อม
เป็นนี่เป็นนั่น พร้อมละไปก่อนล่ำก่อนหลอกกันนะ
ว่าก็ไป
เมื่อน้อง
บ่ท่านมีคนไก่ให้
ตีไก่
ยายได้มาห่วม
อยู่
ฮะ
มาหาคนไก่ให้อะไรยังก็
ตีไก่หลายอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวบังดูเทวี
คนสอนลำไหม
เดี๋ยวบังดูเทวีพี่นี่น้อดีใจล้น
อาจารย์ไหม อาจารย์ผู้แต่งก่อนลำไหมมาอยู่แล้วบ่
บ่
สูง
นี่เด็กอะไอ้ต้นก็ได้ตัว
ผู้ใส่เล่าไก่ให้
แก่
เออว่าพออาทิตย์เด้
สุดขาวยาวกองเสือดีใจ
เอาคือแหล่แต่ว่าไทยไอ้
คนลำเก่งๆไก่ให้มาจังสิ
อีสาน
เออกับพออาทิตย์เด้ แต่ว่าก็
ไอ้ต้น
เออ เอาน้ำมันผู้เพิ่นแต่งอาจารย์พรชัยน่ะ ฟังน้ำเล่าก่อน
ขีดความ
แต่ว่าคันเราบ่มากอะ
บ่เสีย
พออาทิตย์เด้นี่เด้ตัวแทนพออาทิตย์แหมโอ้
พอที่เลย เด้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 
แม่เทวี ลูก
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยเมียเนาะ <laughs> ผู้ใดให้เจ้ามานำกันว่าเจาะ
เอกน้องคู่กับเอกรัตนบุรีพี่น้อง
อือหือ
แม่เทวีไอ้คำเบิ่งดูบ้าน เบิ่งดูหอดมือบุญมืองานชาวบ้านชาวเมืองพากันมาหวันมามวนบ้านเฮา
อีหล่าก็กำลังซ้อมรำบัดนี้
พากันมาฟ้อนจนมาหอดบ้านหอดเมืองของเฮาพี่รู้สึกมีความสุขเสียเหลือเกินเทวีเจ้ามีความสุขอยู่ตีบ่นะ
ยันแต่เขาหมู่ว่าบ่มีเงินจักบาทมันกินข้าว
ขบวนบั้งไฟ
จกให้ไผเบิดมัน
แต่ละบ้านแต่ละเมืองใกล้สิมาหอดบ้านเมือง
กินออก
เอา
เฮาแล้ว
มันบ่มีเนาะ
เอ้ คืออยากเห็นขบวนบั้งไฟแต่น้อเนาะ
ปกปิดสิ่งบ่ดีน้อเอาไว้ นับแต่ลอยเอาได้พิงผาแดงเอาน้อ บ่มีไผใด แต่โดนแล้วดอกผ่านมา นับแต่เพิ่นนั่นหน้ามาเกี่ยว เวลาจะขึ้นสูงเวลาจะขึ้นสูงคือลงต่ำ อันขึ้นสูงใดมันสามารถขึ้นสูงได้
เสียงเงียบเสียงเงียบ
นับแต่เพิ่นนั่นหน้ามาเกี่ยวไก่ในสวน
ยังเหนียว
เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำทำลงใด
สุบซิบอีหยังกันอีกเหรอ เอ๊สองคนนี่คือสุบซิบกันดีแต่ว่า
เรื่องบ่ดีบ่บังควรไอ้คำ
เอาละเอาละ
มีปากกาบ่พออีก
ทำลงใด
เอามาเราบอกสุบกัน
พี่หนูยืมปากกาหน่อย
ดี
ปากกามาก
รับได้หรอวะ กูได้ไก่ให้ กูได้ไก่ให้ เฮาท่านผัวคนไก่ให้ยักคนอยู่
สิไปไกลจังไหนบ้านเจ้าของอยู่ไกลกว่าหมู่
ก็เลยบ่ไก่ก็เลยบ่มีคนไก่
กูมาสูน
บ่ได้เยอะนี่
ฮะได้อยู่บ่
แม่เทวีเอ้ย
มันเป็นยังไง
เดี๋ยว
ฮอดมือบุญมืองาน มือนี่ละเด้
ครูเด้อแบกไฟไปนะน้ำกันเด้อ
พี่นี่ รู้สึกตื่นเต้นอยากเห็นขบวนบั้งไฟ
เอาก็จะบอกให้เรา
ปีนี้เฮาเป็นจังไดเด้อ เทวีมีความหวังอยู่ตีบ่ล่ะเนาะ
คือบ่บุกว่าบ่แม่นสิพากันหัวสักลมสักไต
สันขบวนแห่บำสันขบวนความสันได้เตรียมไปเรียบร้อยไหมคะเสด็จพี่จะได้สาวงามน้อง
ต้อง
ฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวง
เฮ้ยเราก็ตื่นเต้นอยู่เด้เทวี
ฟังบิดามารดาเว้าฟังบิดามารดาเว้า ฟังบิดามารดาเว้าฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวงจิตฟังบิดามารดาเว้ามาเอาอังในดวงจิตพากันว่าอย่างนี้หน่อยสองตุ่มว่ารับกันศูนย์เนี่ย ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดี เอาไว้ ย้อนมีแนวปกปิดสิ่งบ่ดีเอาไว้ นับแต่น้อย ปกปิดสิ่งบ่ดี
มีคนไก่ให้เขาบ่กล้าล่ำเลย
เดี๋ยว เอาก็ยังว่าเขาบ่ไกลดอกเจ้าอยู่ไกลกว่าหมู่
สุบสิบอีหยังกัน
น้องมาล่ำ
นี่สองคนนี้มักสุบสิบกัน
นี่สรุปวิทย์ล่ำ
เอาละเอาละ
มันอีมันเตือน
จังไดก็แล้วแต่
ตอนล่ำบ่มีมันแต่ลูกวิทย์ล่ำ
ลูกก็ต้องได้เจ้าชายคนใดคนหนึ่งไปเป็น สวามีแน่นอน เอาละเสนาอามาตย์ขบวนบั้งไฟไทยเมืองพร้อมกันหรือยังนะ ถ้าพร้อมแล้ว ให้แห่ขบวนออกมาเลย
ไอ้คำไอ้คำ เรื่องบ่ดีบ่บัง ไอ้คำบ่ลงได้ คำก็ได้คำต่ำ
ขวด
สิให้หรอก
ตาสวนเนาะสู
เงาไปก่อน
ไอ้
อีกคนหนึ่งหาไป
หนีออกจากน้องเดี๋ยวนี้หนี ชูนั่น
สามีสามแยก
นั่นน่ะบักเสียดำๆอ่ะ
เรื่องบ่ดีบ่บัง
แห่สิบอกว่า
ฮะ ห้ามถาม
เรื่องบ่ดีบ่บัง
จริงๆต้องเปลี่ยนเป็นคำ
บ่บัง ไอ้คำ ได้
บอก ที่หลาย
เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่เอากลับกล่อง มันกลับกล่องได้
แม่ท่าลิปบอก
บ่
ท่าเนี่ย
ทาลิปมันได้ไหมปากมันแตกก็เลยว่าทาลิปแตก
เจ้าเมืองเชียงเหียน
สิไปโหลดแล้วนี้เศร้าถามไม่ถาม
เส้นเหียนแล้วก็ตัวเมืองผาโถผาแดง
ท่าลิปแม่